ครับก็สวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง สูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มี ตัวเลขดีๆนำมาฝากให้กับ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็เข้ามากันหลายงวดก็ นะคิดว่าเดินดีก็เลยเอามาให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขของเราก็อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับเพราะมีอยู่8ชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบชุดไหนก็ได้จัดไปนะ ครับก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็คงจะมาแนะนำสูตรนะครับการคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับผมก็คำนวณง่ายๆนะครับได้มาที่3กับ4นะครับด้านนี้ได้มาที่7นะครับ ผมก็ได้มา7แล้วก็8จาก7มาก็6และ5นะครับแล้วก็ เลขที่ออกมานะครับ7 8 7 5 7 8 9นะครับผมเขียนผิดนะครับ6 4นะครับแล้วเข้าที่6 4นะครับ ต่อมานะครับเข้ามาที่05นะครับ805นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเข้ามาที่93นะครับ093ล่าง14นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็ เข้ามาที่58นะครับตัวเลขที่ออกมาคือ196ล่าง58นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่19นะครับ19ตัวเลขที่ออกมาคือ519ล่าง47นะครับ แล้วงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็519นะครับการคำนวณนะครับ519ล่าง47นะครับ การคำนวณเราก็ ใช้ หลักหน่วยบนแล้วก็10บนบวกนะครับได้0นะครับแล้วก็10หน่วยล่างนะครับบวกกันได้1นะครับบวกกันก็ได้มาที่เลข1และ2นะครับ เรายก1มานะครับ1มาก็2นะครับนับเพิ่มแต้มเป็น2จาก1มาก็0และ9นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาก็คือ411ล่าง92นะครับเราก็ที่11แล้วก็92นะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ต้องไปพิจารณาดูนะครับ411นะครับ10หน่วยบนนะครับบวกกันได้2นะครับ10หน่วยล่างบวกกันได้1นะครับก็2บวก1นะครับเราได้3ได้4นะครับ ด้านนี้นะครับ1นะครับเรายกมาแล้วก็เพิ่มแต้มเป็น2นะครับ2นะครับจาก1นะครับลดแต้มเป็น0และ9นะครับเราก็ การจับชุดนะครับเราจับขึ้นบนนะครับจับขึ้นบนนะครับตัวเลขก็ แทบจะไม่ต้องกลับนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักหน่วยนะครับ อันนี้เป็นหลักสิบนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ผมได้จับชุดเอาไว้นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ เพราะว่า มีอยู่8ชุดนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็มีอยู่13 14นะครับ แล้วก็23 24นะครับ แล้วก็03 04 93 94นะครับ ก็ เน้นๆนะครับ ผมก็ได้ขีดเส้น ใต้เอาไว้นะครับเผื่อชอบก็นะได้จัดนะครับ สำหรับ13นะครับ ผมชอบมากนะครับ เลขงวดนี้เพราะว่า เลข3มาแรงนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ลองดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยสบายนะ เป็นหวัดแล้วก็ไอ เจ็บคอพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ